สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวให้ลูกค้าชมนะครับ งานคืนดักไก่ดักนกนะครับ เผื่อมีท่านไหนสนใจนะครับ สอบถามดูก่อนได้นะครับ ให้คำแนะนำได้ ดูรายละเอียดของงานก่อนนะครับ เป็นงานคืนนะครับ ดักนกดักไก่ นี่ครับรายละเอียด ดูก่อนนะครับ รายละเอียดงานนะครับนี่นะครับ นี่สีใบไผ่นะครับ นี่จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ สีจะคล้ายกันหมดครับ สีนี้จะขายดีมากครับ เพราะว่าจะเข้ากับพื้นผิวมากที่สุดนะครับ โยงหลักตัวนี้เป็นถักกระดูกงูนะครับ ถักกระดูกงูนะครับ นี้เป็นหลักสแตนเลสนะครับ นี่เป็นทองแดงนะครับ แล้วแต่ลูกค้านะครับ สามารถสั่งได้นะครับ ต่อไปสายด้วยสาย พี อี นะครับ สีน้ำตาลนะครับ นี่ครับ ตีเกลียวสองเส้นนะครับ แต้มกาวให้ด้วยนะครับ นะครับลองเก็บดูนะครับ การเก็บจะสวยมากนะครับลองเก็บ อันนี้แล้วแต่ลูกค้าจะเอากี่หลักนะครับ อันนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ อ่อนๆนะครับ บ่วงทองเหลืองเบอร์สิบหกนะครับ นี่นะครับ ใช้กับไก่กับนกได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เหมือนกันทุกชุดนะครับ นี่ครับ เป็นสาย พี อี นะครับ ยี่ห้อดีนะครับ นี่ครับ สีน้ำตาลกับสีนี้ออกดำนิดนึงนะครับ แล้วแต่ท่านเลือกนะครับ ใช้ยี่ห้อดีนะครับ ใช้ของมีหลัก ตัวนี้ก็จะเป็นหลักไก่นะครับ นี่นะครับ หมุนได้นะครับ หลักไก่นะครับ ไม่แพงครับ ตัวเป่าผงตัวเมียนะครับ เชือกไก่นะครับ นี่นะครับ สายต่อนะครับ สวยนะครับ ไม่แข็งนะครับ นุ่มนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่แข็งเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไก่จะ ใส่สบายนะครับ ลังเก็บนะครับ มีท่านไหนสนใจลังเก็บของผมนะครับ ตัวนี้จะกว้างนะครับ เพราะผมจะทำกว้างนิดหนึ่งนะครับ ท้ายๆจะกว้างนะครับ เพราะว่าจะใส่ สามสิบ หลักได้สบายนะครับ ใส่คืนได้สบายนะครับ ดูรายละเอียดก่อนนะครับ การติดกาวนะครับ หัวกลางท้ายนะครับ นี่นะครับ ไม่ห่วงกาวนะครับ อยากให้แน่นนะครับ แล้วก็สีจะกลมกลืนกับ พื้นผิว ใบไม้แห้งนะครับ นี่นะเหมือนกันทุกชุดนะครับ กระเป๋าไก่ต่อนะครับ ลายพรางทหารแท้นะครับ เผื่อท่านใส่สนใจนะครับ นี่นะ เปิดปิดหน้าได้นะครับ นี่ครับ มีซิปบนซิปหน้านะครับ นี่ นะครับ ระบายหน้านะครับ ซิประบบล็อกนะครับ นี่นะครับ ไก่ออกด้านหน้าได้เลยนะครับ ลายพรางทหารแท้นะครับ นี่นะครับ ระบายอากาศสองด้านนะครับ ไปป่าได้สบายนะครับ นี่เสียบหลักนะครับ ตรงนี้นะครับ เสียบหลัก ได้เลยนะครับ ครับ เสียบหลักได้เลยนะครับ สามารถล็อกได้เลยนะครับนี่นะครับ สามารถล็อกได้เลยนะครับเผื่อไม่ทันในสนใจนะครับนี่ฮะ ล็อกตรงนี้เลยครับ ไปป่าเราก็ปิดหน้านะครับ ไก่จะได้ไม่เสียงดังนะครับนี่ครับก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ นี่ก็ ส่งให้ลูกค้านะครับเผื่อท่านไหนสนใจนะครับสอบถามดูก่อนได้นะครับให้คำแนะนำได้นะครับจะเอาระบบล็อกหรือไม่ล็อกนะครับ จะเอาสีไหนสีดำหรือว่ายังไงก็แจ้งได้ครับทำให้ได้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวก่อนนะครับรายละเอียดงานนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเบอร์อยู่ด้านล่างนะครับเผื่อท่านไหนสนใจนะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับหรือทักไลน์ได้นะครับเบอร์เดียวกันนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ